ดวงตาคู่นั้นได้มองจ้องฉันเป็นครั้งที่เท่าไร สองมือเธอนั้นจะนับอย่างไรกี่ครั้งคอยประคอง ในชีวิตนี้คงมีบางตอนบางตัวละครอยากย้อนกลับแก้ไข แต่มีสิ่งนี้ ให้กลับกี่ที ฉันก็แน่ใจ อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอ ในชีวิตนี้ไม่เคยมั่นคง มันมีขึ้นลงสุขทุกข์เปลี่ยนแปรผันแต่สุขใจเสมอ ที่มีคนอย่างเธอ อยู่ข้างๆกัน
ป้าเป็นคนยิ้ม ยิ้มหวาน คิ้วงาม ปากสีชมพู ยิ้มพาย
ยังเลยนะป้า
เป็นคนน่ารักครับ ตาโต
ใจดี
สวย ใจดี
คนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันช่างโชคดี ได้เคียงข้างเธอจวบจนวันนี้ เรานั้นรู้ดี แค่เพียงมองตากัน แต่จะผิดไหมถ้าซาบซึ้งหัวใจ จนฉันอยากจะบอกกับเธออีกสักครั้ง อีกสักหมื่นหน อีกสักหมื่นครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันจึงโชคดี ได้เคียงข้างเธอผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนวันนี้ขอพูดสักที ดีใจที่พบเธอ
ก็สวัสดีครับ
โอ้โห เสียงหวานเสียงหวานอ่ะเชิญเลยค่ะ
เรื่องราวความรักของผมสองคนนะครับ เกิดขึ้นครั้งแรกที่ โรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ที่ประชานิเวศ3
ค่ะ ยังไงคะยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย
ก็ ผมเจอฝ้ายครั้งแรกนะครับ ที่โรงเรียนประชานิเวศ3ที่โรงเรียนเบญจมานะครับ แถวประชานิเวศ3นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเราอยู่ม.ต้นด้วยกัน
อ่า
ครับ แต่ว่าตอนนั้นตอนม.ต้นยังไม่ได้สนใจนะครับ ยังไม่ได้สนใจเขาเลย แล้วเพิ่งมาเจอเขาอีกทีหนึ่งเนี่ย ตอนที่ออกไปเรียนต่างสถาบันแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้กลับมามีเพื่อนอยู่หนึ่งคนครับ พาผมไปกินหมูกระทะ
ค่ะ อ่า สายกินยังไงต่อคะ
พาไปกินหมูกระทะนะครับ เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ
อ่า
เดินตักหมูแบบบ่อยมาก
เดินตักหมูบ่อยมาก
แล้วกินไม่สนใจใครเลย
ค่ะ อ่า
ตอนนั้นเขาน่ารักนะครับ เขามีแบบไฝตรงนี้ด้วย
ตัก
เราจำได้
นี่
น่ารัก
สังเกตค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่ร้านอาหาร
ร้านอาหารอีกแล้วร้านแรกหมูกระทะค่ะร้านที่สองร้านอาหารอีกยังไงต่อ
เจอที่ร้านเนี่ยผม บอกกับตัวเองเลยว่าปล่อยไปไม่ได้ละ
อ่ะ
คนตั้งมากมายเป็นหมื่นล้านคน แต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน ในทุกวันมี 24 ชั่วโมงแสนล้านนาทีที่มันเลยหมุนไป แค่วินาทีเดียว แค่เพียงฉันได้พบเธอ เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอใช่เรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจ แค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ ไม่ว่าเพราะอะไรจะเหตุผลใด มันก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญ เท่าฉันได้พบเธอ เท่านั้นก็เพียงพอ
ขอให้ทั้งคู่
ต่อจากนี้ไป
ตั้งธงในใจว่า เราทั้งสอง จะ เดินไปด้วยกันก้าวไปด้วยกัน จะทุกข์จะสุขหรือทุกข์หรือมีอุปสรรคใดๆก็ตาม เราจะเดินก้าวไปด้วยกันตลอดไปนะครับ
ขอให้ ประสบความสำเร็จใน การครองเรือนครองชีวิต และก็ หน้าที่การงานให้ประสบผลสำเร็จ สำเร็จลุล่วงมีความสุขตลอดไปทั้งสองคนครับ ขอบคุณครับ
คือผมจะบอกสั้นๆเนาะอยากจะอวยพรให้ ใช้ชีวิตร่วมกันไป ให้ถึงแก่ถึงเฒ่าเลยเนาะพูดสมัยคนโบราณนะเนาะคงไม่ได้นะก็แต่ผมจะให้คาถาไปอันหนึ่งเนาะ ให้คอมโพม i ส์ครับ นะปณีประนอมนะครับ ปณีประนอมยอมภรรยาไปเรื่อยๆแล้วจะเจริญนะลูกนะขอบคุณครับ
กับผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ปรากฏว่าพูดไม่ค่อยถนัดนะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความเมตตากับครอบครัวเล็กๆแบบผมนะครับ หาก ท่านมีงานครั้งคราวใดครอบครัวผมยินดีรับใช้นะครับ และหากมีการผิดพลาดประการใดการต้อนรับไม่ทั่วถึงกับผม ก็ขอกล่าวความว่า ขอโทษครับ
อันดับแรกก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ นะครับที่รับลูกชายผมเป็นลูกเขย ผมก็แล้วก็ผมได้ลูกสะใภ้ที่น่ารักที่สุดแล้วก็ มีความยินดี กับลูกสะใภ้นะครับ ก็ขอขอบคุณแขกที่มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในงานในวันนี้ ครับ ขอบคุณพี่น้องทางร้อยเอ็ดทางอีสานนะครับเด้อ <laughs> ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษแล้วก็ขอบคุณเจ๊อ๋อยขอบคุณพี่เชิดจาก กำแพงเพชรและก็จังหวัดตากนะครับขอบคุณสุขุทุกคนนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ปกติไม่ค่อยได้พูดอะไรที่แบบหวานๆอยู่แล้วอะค่ะ ก็ไม่มีอะไรก็จะรักเหมือนเดิมค่ะ เหมือนวันแรกที่รัก
ก็รักที่คุณฝ้ายมีให้ผมครั้งนี้นะครับ เป็นเรื่องจริง นอกจาก แม่ของผมแล้วนะครับเป็นที่ผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุดก็จะมี ผู้หญิงคนนี้แหละครับที่ผม รักเขามาก